สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 13 นะครับผม สำหรับวันที่ 13 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 วิ่งรูด 8 กับ 9 นะครับผม รอบนี้หลุดไปนะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 256 026 25 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 60 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 026 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ก็เข้าเฉพาะเลขในตารางนะครับผม 52 เป็นล่าง ชุด 6 ตัวนะครับผม ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 16 ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับจะมี 2 4 1 5 6 7 นะครับผม จะให้อยู่ที่ 2 นะครับผม 2 มี 5 มี 6 นะครับผม 2 จะมี 2 0 2 1 2 4 แล้วก็ 28 นะครับผม 5 จะมี 51 52 53 และก็ 54 สำหรับ6นะครับมี63 64 65 และก็67นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมี27 58 และก็68นะครับผม เบิ้ล22 55 และก็66สำหรับ3ตัวนะครับผม147 920 853 964แล้วก็256นะครับผม มันจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ2นะครับผมจะมี2 1 2 4 2 8สำหรับ5นะครับผม5 2 5 3 5 4นะครับผม6จะมี6 3 6 4นะครับผม6 7สำหรับในชุดกันนะครับผม2 7 5 8แล้วก็6 8เบิ้ล2 2 6 6สำหรับ3ตัวนะครับผม1 4 7 8 5 3แล้วก็2 5 6นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ